สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆเลย ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยน่าจะกำลังรอนะครับ คันนี้ราคาถูกด้วยนะครับ ผ่อนเบาๆเพียงประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 ตัว E ปี 2013 นะฮะราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมๆโรงงานเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิมนะครับ รถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ เป็นตัวโฉมหน้าแบนยอดนิยมรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของคันนี้นะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีเทาดำนะครับเมทัลลิกเงา1เส้นใหญ่นะครับ เลขทะเบียน 2กไก่พพาน 1371 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับเป็นไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ก็จะมีคราบเหลืองคราบขุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราขัดให้นะครับ ขัดให้นะครับคราบเหลืองตรงนี้ก็จะหายไปนะไฟหน้าเดิมๆโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอก นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยร่องรอยต่างๆ ก็จะมีพวกรอยสะเก็ดหินทั่วไปนะครับ ปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวเราล้างขัดสีนะครับ เก็บงานสีกันชนหน้าให้ใหม่นะครับ คันนี้สวยแน่นอนรับประกันในเรื่อง ของโครงสร้างเลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ติดฟิล์มให้รอบคันนะครับ มืดๆนะครับ ประมาณ 80% นะฮะกระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนล้อและยางนะฮะคันนี้เนี่ยจะได้ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 15 นะครับ เป็นล้อแม็ก 5 รูนะครับ ส่วนยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยางมิชลิน นะครับปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2022 สัปดาห์ที่ 10 นะครับ รหัสยางคันนี้ 195/65 R15 นะครับ ดอกยางร่องลึกๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ปี 2 ปีเนี่ยยางไม่ต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆนะครับ รอยซีลนะครับต่างๆนะฮะเบาโช้คนะครับ โครงสร้างนะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะครับ มือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน นะครับ ภายในนะครับแผ่นเพจต่างๆ ก็อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอย รอกหรือว่ารอยถลอกนะครับ เป็นรถปี 2013 นะครับ อันนี้คือปีจดปีผลิตนะครับ ผลิต 2013 ออกัสนะฮะ เลขตัวเครื่องตัวถังก็ตรงเล่มแน่นอนนะครับ โครงสร้างประตูก็เดิมๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 089-480-7362 นะฮะผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่รถจดทะเบียนป้ายเหลืองนะฮะเดี๋ยวผมขอหยิบกุญแจแป๊บหนึ่ง กุญแจนะครับจะเป็นตัวรีโมทนะครับ ดอกไขแบบนี้นะฮะมี 2 ชุดนะครับ ตัวหลัก 1 ตัวแล้วก็สำรอง 1 ชุดนะครับ ด้านหลังเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบถ้วนนะครับ คิ้วฝากระโปรงท้ายได้เป็นโครเมียมนะฮะไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับคันนี้เจ้าของเดิมเขาติดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกัน ตัวนี้ยังต้องเป็นไขอยู่นะครับ ต้องไขอยู่นะครับ เพราะว่าตัวยังไม่มีตัวปุ่มกดจากรีโมทนะครับ ห้องเก็บของค่อนข้างใหญ่นะครับ มีถาดรองพลาสติกให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมๆนะฮะจุดเม็ดอาร์ตสวยๆนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยไขนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเบาๆเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจคันนี้รุ่นนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้ 089-480-7362 นะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นตัวล้อกระทะเลยนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเจาะไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือว่ารอยแก๊สนะครับ คันนี้ไม่มีนะครับ เป็นรถสภาพเดิมๆ สดๆ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะเป็นรถสภาพเดิมสดนะครับ ด้านหลังก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของกันชนด้านหลัง ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ ก็สภาพสดๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านขวานะครับ รู้สึกว่าจะมีลักยิ้มนะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ประตูตรงนี้นะครับ เก็บงานให้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในคันนี้นะครับ ก็เป็น part เดิมโรงงานเลยนะครับ ผมขอสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับ สตาร์ทเครื่องทีเดียวติดนะครับ ไม่มีงอแง ภายในจะได้เป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเบจเดิมโรงงาน แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่พักแขนเนี่ยจะเป็นผ้านะครับ ที่พักแขนเป็นผ้า กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะฮะ มีระบบ central lock นะครับ กระจกปรับและพับไฟฟ้า ไฟตัดหมอกนะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงาน คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 217,925 โลนะครับ คอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะฮะ เครื่องเล่นก็ยังเป็นตัววิทยุธรรมดาอยู่นะครับ เครื่องเล่น CD ทั่วไปนะครับ แล้วก็แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ ช่องเสียบสาย AUX นะครับ เกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนัง ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ซักปรับทำความสะอาดให้ใหม่ อันนี้ก็เป็น part ของโรงงานตัว standard โรงงานเลยนะครับ เพราะว่าของโรงงานรุ่นนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้ก็คือเบาะผ้าเดิมๆที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ สภาพสดๆเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็ยังถือว่าสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ หลังคาเดิมๆไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยฉีกขาด นะฮะใครที่สนใจคันนี้รุ่นนี้นะครับกำลังตามหาอยู่ นะครับ อยากได้รถนะครับ ใช้งานดีๆ ช่วงล่างดีๆนะครับดิสเบรก4ล้อนะฮะราคาไม่แรงผ่อนเบาๆ 4-5,000 บาท นะครับรถใช้งานสวยๆอึดถึกทนนะครับ ใช้งานง่ายๆ maintenance หลังการขายก็ค่อนข้างถูก นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่อย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ4สูบเดิมจากโรงงาน 1,800 ซีซีนะครับคันนี้ 141 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดู เสียงเครื่องนิ่งเงียบนะครับ ภายในห้องเครื่องก็สังเกตได้เลยว่านะครับ ยังมีรอย mark รอย QC ของโรงงานอยู่นะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตก็เดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึม นะครับ สภาพเดิมๆ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ ไม่สั่นเลย อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คต่างๆ ก็จุดเมนอาร์ตเดิมแท้สวยนะครับ หัวน็อต QC สวยๆเลย คานด้านในตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ฝากระโปรงก็ได้น็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยไขเช่นเดียวกัน แก้มซ้ายขวานะครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆ ก็อยู่ครบถ้วน นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด นะครับ ระบบเบรก ABS นะ รุ่นนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ใครที่สนใจคันนี้สำหรับ Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับ รุ่น 1.8 ตัว E ปี 2013 คันนี้นะครับ ต้องร้องว้าวกับเรื่องราคาแน่นอนนะครับ อยู่ที่เพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามได้ 089-480-7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้รถสวยๆเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ ประวัติตรวจสอบได้ มีเล่มให้ตรวจเช็คกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ